วันนี้เดินไปตรวจนาเหมือนอย่างที่เคยทำเป็นประจำทุกวันครับเพื่อนๆและวันนี้ก็สังเกตเห็นสิ่งที่ผิดปกติของนาแปลงข้างๆนั่นก็คือข้าวของพวกเขามีอาการขอบใบแห้งครับถ้านาข้าวของเพื่อนๆกำลังเจอกับปัญหาดังที่ผมกล่าวมาข้างต้นนะครับเพื่อนๆวันนี้คลิปวิดีโอนี้มีคำตอบให้เพื่อนๆครับลองติดตามชมกันนะครับเพื่อนๆโรคขอบใบแห้งขอแบบสั้นๆนะครับวันนี้ประสบการณ์ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาผมก็ได้ลองผิดลองถูกมานานพอสมควรครับเพื่อนๆกว่าจะเจอทางออกและเจอกับคำตอบที่มันไม่ต้องใช้ยาราคาแพงๆหรือไม่ต้องไปสรรหาสารเคมีต่างๆเยอะแยะมากมายสรุปแล้วหมดเงินไปโดยเปล่าประโยชน์ครับก่อนจะเจาะลึกลงไปในเนื้อหาผมขอจำแนกรายละเอียดของต้นตอของสาเหตุก่อนนะครับเพื่อนๆต้นตอของปัญหาแรกนะครับก็คือปริมาณน้ำในแปลงนาครับและสาเหตุที่2คือเรื่องปุ๋ยครับอีกทั้งสาเหตุที่3ก็คือเรื่องฮอร์โมนครับและเรื่องที่4ก็คือเรื่องของความชื้นที่เปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันครับเพื่อนๆเรามาขยายและทำความเข้าใจเกี่ยวกับปัญหาเรื่องน้ำก่อนครับปกติแล้วในแปลงนาของเพื่อนๆทำแบบที่ผมทำอยู่นี่หรือเปล่าครับตามในคลิปวิดีโอที่ผมอินเสิร์ตขึ้นไปให้เพื่อนๆดูนี่ครับคือแห้งก้งอย่างนี้ครับเป็นอย่างนี้ไหมถ้าในแปลงนาของเพื่อนๆแต่หนีน้ำนะครับชอบขังน้ำไว้จนเก็บเกี่ยวครับปัญหานี้เจอแน่ๆครับเพื่อนๆลองสังเกตดูสิครับว่าปัญหาโรคส่วนใหญ่เนี่ยที่เกิดนะอาการนี้นะส่วนใหญ่จะเกิดบริเวณที่มันอยู่ใกล้กับน้ำครับบริเวณน้ำที่แห้งบ่อยๆเนี่ยปัญหาไม่ค่อยเป็นหรอกแต่มันจะไปแสดงอาการนู่นบริเวณแบบคาบเกี่ยวระหว่างที่น้ำกับที่ดอนนะครับกึ่งๆหรือไม่ก็ที่ลุ่มลึกไปเลยเนี่ยปัญหานี้ก็จะแสดงอาการออกมาเยอะทีนี้มาพูดถึงเรื่องของปุ๋ยบ้างครับปุ๋ยเนี่ยเอาปฏิเสธกันไม่ได้เนาะเพื่อนๆเนาะยิ่งโดยเฉพาะราคาของปุ๋ยตอนนี้มันก็ขยับตัวดังนั้นเพื่อนๆจึงเลือกวิธีการในการใส่ปุ๋ยที่ง่ายและประหยัดโดยที่ไม่ต้องมีขั้นตอนและพิธีรีตองอะไรมากมายก็คือไม่เลือกในการที่จะให้ปุ๋ยกับข้าวแบบสมดุลหรือว่าครบทุกสัดส่วนธาตุอาหารก็จะไปเน้นเกี่ยวกับไนโตรเจนอย่างเดียวหรือไม่ก็ฟอสเฟตอย่างเดียวซึ่งลักษณะนี้แหละครับจะทำให้เกิดปัญหาโรคข้าวที่ผมกล่าวมาข้างต้นครับก็คือโรคขอบใบแห้งนะนี่ก็คือต้นตออีกต้นตอหนึ่งครับแต่มันก็ไม่ได้รวมเฉพาะเรื่องของปุ๋ยทางดินอย่างเดียวนะเพื่อนๆนะมันไปควบรวมเกี่ยวกับฮอร์โมนทางใบที่เกี่ยวกับธาตุหลักด้วยนะครับที่ผมพูดนี่นะคือจะเป็นสัดส่วนธาตุอาหารที่เป็นปุ๋ยเกตนะครับที่เพื่อนๆใช้ฉีดอะระยะเริ่มต้นเพื่อนๆอาจจะไปนักไนโตรเจนมากอย่างเงี้ยอาจจะเป็นสูตร46หรือสูตร30หรือสูตร25อะไรประมาณนี้ครับที่อยู่ในกลุ่มไนโตรเจนนำอ่ะซึ่งสูตรดังกล่าวนี้ก็ส่งผลโดยตรงนะครับเพื่อนๆให้เกิดปัญหานี้เลยครับทีนี้มาพิจารณาในกลุ่มของฮอร์โมนบ้างครับเอ๊ะมันก็เป็นเพียงแค่ฮอร์โมนธาตุรองและก็ธาตุเสริมมันก็ไม่น่าจะทำให้เกิดปัญหาเกิดครับเพื่อนๆเอาเป็นว่าเปิดใจนิดนึงนะครับในสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เนาะเพราะว่าผมก็อยากจะตีแผ่ความจริงนะครับของสารที่เราใช้ในปัจจุบันนะครับว่ามันมีรูปแบบการเป็นการผลิตมาเป็นลักษณะแบบไหน เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าคนที่เขาผลิตสารเนี่ยครับเขาจับทางของชาวไร่ชาวนาได้ว่าเมื่อฉีดแล้วข้าวมันมีลักษณะเขียวนะครับใบใหญ่ต้นอ่อนต้นนวลนี่มันก็เป็นสิ่งดึงดูดใจครับดังนั้นผู้ผลิตสารโดยส่วนใหญ่ครับเขาก็จะแทรกสารชักนำที่มีสัดส่วนไนโตรเจนแฝงมาสูงพอประมาณดังนั้นมันจึงทำให้เกิดปัญหาก็คือเกิดปัญหาข้างเคียงที่ทำให้เกิดสาเหตุโรคนี้ได้อีกตัวหนึ่งครับและสาเหตุสุดท้ายคือสาเหตุของความชื้นเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันมันเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันอย่างไงล่ะครับสมมตินะครับเพื่อนๆวันนี้ฝนตกนะครับฝนตกหยุดพรุ่งนี้เช้าหมอกเยอะเลยแล้วอากาศเย็นเย็นแบบวืบเลย ถ้าลักษณะแบบนี้นะครับให้รู้ไว้เลยครับว่ามีโอกาสและมีความเสี่ยงสูงมากครับที่ข้าวจะเกิดปัญหาดังกล่าวโดยเฉพาะแปลงนาที่สูงไนโตรเจนและกักน้ำเป็นเวลานานๆครับปัญหานี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับการแสดงออกของอาการนี้มันจะไปแสดงออกได้ชัดเจนมากที่สุดในช่วงที่ข้าวเริ่มต้นกลมครับเพื่อนๆและจากที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยเราจะมีแนวทางในการป้องกันที่ต้นเหตุของปัญหาอย่างไงขอทำความเข้าใจกันนิดนึงครับเพื่อนๆคือปัญหาโรคดังกล่าวเนี่ยถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นอาการที่มันแสดงที่ใบข้าวนะครับนั่นแสดงว่าเราไม่สามารถที่จะทำให้แผลที่มันเกิดขึ้นจากโรคขอบใบแห้งเนี่ยมันหายได้นะครับแต่การรักษาหรือการป้องกันของเราเนี่ยคือทำได้เพียงแค่จำกัดวงการขยายของเชื้อหรือควบคุมปริมาณการกระจายตัวของเชื้อไม่ให้มันขยายตัวออกในวงกว้างหรือทำให้ข้าวเราเสียหายในวงกว้างนั่นเองครับกล่าวโดยสรุปก็คืออาการนี้ถ้าเป็นแล้วไม่สามารถทำให้มันหายขาดได้แต่สามารถควบคุมวงการระบาดและการกระจายของโรคได้นั่นเองครับทีนี้เรามาพิจารณาแนวทางข้อแรกเลยนะครับเรื่องน้ำให้เพื่อนๆหมั่นปล่อยน้ำออกอย่าปล่อยน้ำขังไว้ติดต่อกันเป็นเวลานานๆคำว่าปล่อยน้ำออกเนี่ยตั้งแต่ช่วงกี่วันก็จะมีกำหนดกฎเกณฑ์ก็จะมีขอบเขตในการทำอีกนะครับคือจากแนวทางของผมที่ทำอยู่นะเพื่อนๆนะผมก็จะอยู่ที่ประมาณ 30-35 วันนะครับผมก็จะเริ่มปล่อยน้ำทิ้งแห้งเลยครับแห้งแบบว่าไม่ต้องสนใจครับนะไม่ต้องสนใจไม่ต้องแยแสเลยครับปล่อยไปตามมีตามเกิดเลยครับให้เขาอดอยากให้เขาสภาพนั่นแหละครับให้แลนแค้นอย่างนั้นแหละพอปล่อยน้ำออกแล้วมันเกิดผลดีอะไรรู้ไหมครับเพื่อนๆข้อที่1มันทำให้ข้าวเริ่มจะสร้างระบบป้องกันการสูญเสียน้ำจากตัวมันเองผ่านผนังเซลล์ครับให้มันมีชั้นความหนาของผนังเซลล์มากขึ้นเพื่อปกป้องการสูญเสียน้ำของตัวเองจากนั้นพอมันมีความหนาของชั้นผนังเซลล์ทั่วทั้งต้นนะไอ้คำว่าผนังเซลล์ในที่นี้ผมหมายควบรวมถึงทั่วทั้งต้นนะเพื่อนๆมันก็จะทำให้มันมีภูมิต้านทานในระดับหนึ่งนะครับที่มันจะสามารถป้องกันตัวมันเองจากสปอร์ของเชื้อนะครับที่มันจะมาเจาะมาแทงหรือมากัดกินเพื่อที่จะเอาน้ำตาลไปใช้ประโยชน์กับเชื้อพวกนี้นั่นเองครับดังนั้นสรุปเรื่องน้ำก็คือให้ใช้วิธีการทำแบบเปียกสลับแห้งวนกันไปอย่างนี้ครับเพื่อนๆทีนี้มาพิจารณาถึงเรื่องของปุ๋ยบ้างครับแนวทางของการป้องกันปุ๋ยในที่นี้ผมควบรวมไปถึงทางดินและก็ทางใบเลยนะครับโดย ปกติถ้าจะป้องกันปัญหาที่ต้นเหตุ มันก็ต้องคุมจาก ratio ของปุ๋ยนี่แหละครับเพื่อนๆ คือพยายามรักษา ratio ของไนโตรเจนอย่าให้มันสูงเกิน ปกติแล้วเนี่ยช่วงรอยต่อระหว่างปลายฝนต้นหนาวเนี่ยเพื่อนๆปัญหานี้มันจะเกิดเยอะนะแล้วก็สัดส่วนของไนโตรเจนเนี่ยก็ไม่ควรสูงมากจนเกินไปอยู่ที่ระดับ 18% แต่ไม่เกิน 20% ครับคุมให้ ratio ของไนโตรเจนอยู่ในระดับนี้พอครับไนโตรเจนที่ผมกล่าวถึงนี้มันควบรวมถึงไนโตรเจนที่เป็นฮอร์โมนหลักที่ใช้สำหรับฉีดพ่นทางใบด้วยนะครับต่อมาคือเรื่องของการพิจารณาเลือกใช้ฮอร์โมนในการฉีดพ่นครับเพื่อนๆเราต้องดูครับว่าฮอร์โมนที่เราไปซื้อมาใช้เนี่ยครับมันมีความน่าเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหนครับเพราะว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยเขามักจะซ่อนสารชักนำมาอยู่ในนั้นดังนั้นเวลาเราฉีดไปเราจึงได้ไนโตรเจนแฝงมาโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจครับและสิ่งนี้มันก็เป็นสิ่งที่หวังดีแต่ประสงค์ร้ายกับข้าวโดยที่เราไม่รู้ตัวอีกเรื่องหนึ่งครับเพราะฉะนั้นการพิจารณาเลือกใช้ ฮอร์โมนเสริมกับข้าวเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่จำเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับที่เพื่อนๆต้องพิจารณาและอีกเรื่องหนึ่งครับเพื่อนๆเรื่องนี้สำคัญมากการให้แคลเซียมตั้งแต่ข้าวช่วงแตกกอครับไปจนถึงก่อนข้าวเก็บเกี่ยวครับมันเป็นผลดีนะครับในการสร้างภูมิต้านทานให้กับข้าวโดยตรงเลยครับเพื่อนๆซึ่งหลายคนก็มองข้ามความจำเป็นของเรื่องนี้ไปโดยเฉพาะการทำนาในช่วงรอยต่อระหว่างปลายฝนและต้นหนาวเนี่ยครับเพื่อนๆจะได้สิ่งที่เป็นผลดีกับข้าวมาโดยที่เพื่อนๆไม่ได้ตั้งใจถ้าเพื่อนๆใช้แนวทางที่ผมอธิบายไปข้างต้นครับคือแคลเซียมคีเลตร่วมกับปุ๋ยโพแทสเซียมสูงถ้าเพื่อนๆใช้สารอาหารในลักษณะนี้ต่อเนื่องกันมาเนี่ยมันจะทำให้เพื่อนๆประหยัดต้นทุนในการไปจัดการปัญหาที่ปลายเหตุของการแก้โรคขอบใบแห้งกับข้าวเนี่ยได้ชะงักเลยครับและมันก็จะทำให้งบประมาณของการจัดการข้าวไม่บานปลายนั่นเองครับจากที่เพื่อนๆฟังมาตั้งแต่ต้นจนถึงท้ายเพื่อนๆจะสรุปได้ว่าแนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหาของเราเนี่ยเราจะไม่เน้นในการป้องกันและแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุแต่เราจะเน้นการจัดการที่ต้นเหตุจะเป็นส่วนใหญ่ดังนั้นก็ต้องมีเพื่อนๆอีกบางกลุ่มครับที่เจอกับปัญหาไปแล้วแต่ต้องการที่จะควบคุมปัญหาไม่ให้มันบานปลายจะมีแนวทางอย่างไงสั้นๆง่ายๆครับเพื่อนๆโดยผมใช้สารป้องกันที่ปลายเหตุก็คือสามัญก็คือเมทาเล็กซิลนี่แหละครับฉีดให้กับข้าวโดยถ้าเป็นเป้สะพายหลังเนี่ยผมก็จะใช้ที่100กรัมต่อน้ำ20 ลิตรแต่ถ้าเกิดว่าเป็นถัง200 ลิตรเป็นปั๊มลากทรายผมก็จะใช้1กิโลกรัมต่อน้ำ200 ลิตรฉีดพ่นให้กับข้าวครับปัญหานี้หายครับซึ่งเราก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องไปหายาที่ราคาแพงๆตามท้องตลาดโดยทั่วไปมาฉีดเลยครับแค่นี้เอาอยู่ครับเพื่อนๆถ้าเราไม่ได้ใช้ยาเชื้อราสะสมกันเป็นเวลานานๆต่อเนื่องกันมาเป็นเวลานานๆตัวนี้แรงอยู่ทีเดียวครับจบแต่ปัญหาคือต้องใช้ให้เป็นครับถ้าใช้ไม่เป็นก็เท่ากับการเลี้ยงโรคแล้วก็ฝากไว้ด้วยครับ